And where down we go, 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 go.
มาก็กราบสวัสดีพี่น้องของเพื่อนกันด้วยนะ วันนี้เราอยู่กันในศึก ที เอ็น เอ Impact ปี สองพันสิบ เออ มา เป็นสนามที่ทำการดาวน์โหลดมานะครับผมกับนี่เลยฮะ ดี แอล ซี ล่าสุดที่เพิ่งเพิ่มเข้ามานี่ โอ้โห รอคอยกันมาอย่างยาวนานครับสำหรับป๋าคนนี้นี่ฮะ เป็นครั้งแรกที่เข้าร่วมสู่เกมนี้นะเออเพราะว่าเขาอยู่ ที เอ็น เอ ใช่ไหมเออนะ อยู่ ที เอ็น เอ นะวันนี้ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ซื้อลิขสิทธิ์กิมมิคนี้มาจาก ที เอ็น เอ นะนี่ฮะ ปีศาจผู้ดุดัน สามร้อยห้าสิบ ปอนด์สูงหกฟุต หกฟุตห้านิ้วนะ ปีศาจจากนรก The Monster Abyss นี ่ฮะ อันนี้เป็น Abyss เวอร์ชั่นปี สองพันสิบ นะฮะเออนะ ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มีอยู่ในเกมนี้นะฮะ เคยมีอยู่ในเกม ที เอ็น เอ นะฮะเออนานแล้วล่ะ นี่วันนี้นี่ตัวต้นฉบับเลยนะไม่ได้ดาวน์โหลด คนสร้างมาแต่ประการใด อันนี้ของแท้นะนี่ฮะ มา Abyss ปีศาจ ที เอ็น เอ ต้องเจอกับเขาผู้นี้ฮะ ปีศาจแห่ง ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นี่ฮะ ถือว่าเป็น ต้นตำรับปีศาจนะที่หลายต่อหลายคนได้แรงบันดาลใจมานะฮะ รวมถึง Abyss ด้วยฮะ จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจาก นี่ จากนรกอเวจีปอยเปตสามร้อยยี่สิบ ปอนด์ เคนนี่ฮะ มาในเวอร์ชั่นเดบิวต์ใหม่ๆนะ ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะนี่ฮะป๋าเคนฮะ มาวันนี้มาเจอกับไอ้รุ่นน้องปีศาจรุ่นน้อง แมตช์ในฝันอีกแมตช์หนึ่งนะสำหรับคู่นี้นะฮะ ที่ไม่เคยจะได้เจอกันเลยนะฮะ มา เคนบอกมา เดี๋ยววันนี้จะสั่งสอนให้ว่าปีศาจที่แท้จริงมันเป็นยังไง ขอเปิดไฟเอาฤกษ์เอาชัยหน่อยฮะ อดีตแชมป์โลกนะเนี่ย นี่เปิดไฟก่อนแชมป์โลกแชมป์ อี ซี ดับเบิลยู แชมป์ Heavyweight Tag Team Inter อะไรได้หมดแล้วนะฮะ ขายแค่ ยู เอส แต่คงไม่ได้มาปั้มแล้วล่ะพอเลิกกันหมดแล้วนะฮะ Monster Abyss เจอกับ Monster Kane อันนี้ผมขอเล่นเป็นป๋า Abyss แล้วกันนะฮะมา เออเป็นแมตช์ Extreme Rule นะแมตช์ไม่มีกฎกติกานะเออฮะ เสริมแรงวิ่งมา clothesline ใส่ป๋าก่อนมา Abyss นี่ปัจจุบันนี้อยู่กับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นะจะเป็นเจ้าหน้าที่หลังฉากนะ เป็นโปรดิวเซอร์หลังฉากนะ ไม่ได้ออกจอนะ อืม เล่นก่อนเออ ตอนนี้แกประกาศเลิกปล้ำไปแล้วสำหรับป๋า Abyss เช่นเดียวกับป๋า Kane นะก็เลิกปล้ำไปแล้วเช่นกัน นี่ Abyss นี่อดีตแชมป์ ที เอ็น เอ นะแชมป์ ที วีแชมป์ tag team อะไรเงี้ยเออ division เงี้ย สองปีศาจคนนี้นี่เหมือนจะได้แชมป์มาน้อยนะแชมป์โลกน้อยนะคนละสมัยเองมั้งมานี่ขอ อาวุธนี่อาวุธโอ้ยโอ้ยนี่อาวุธประจำตัวนะเป็น
Fast thinking saved him there.
ไม้ สี่คูณสองตอกด้วย
On the mark.
ตะปูเออฮะ
We've seen the lengths superstars are willing to go to in an Extreme Rules match to earn the victory.
มา เวียงไปไหน เอาเดี๋ยวเดี๋ยว reverse ติดติดติด บันไดมานี่
What do you have to do to get yourself in that mindset?
ขึ้นไป
Well, it's all about adapting in Extreme Rules.
กิมมิค Abyss นี่ก็จะคล้ายๆ เคนนะฮะรวมถึงแมนกับแมน
You really have to be creative,
คายนะเออ
maybe even a little crazy if you want to succeed.
ที่มีความโหดความหลอนแบบเคนแล้วมีความ extreme แบบแมนคายนะ สำหรับป๋า Abyss Hall of Fame นะปี สองพันสิบแปด นะ Hall of Fame ของฝั่ง ที เอ็น เอ เนาะ เออส่วนเคนก็ Hall of Fame ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ มากระโดด body splash ไปก่อน แหม
Straight into the pin.
ตอนนี้อยู่ค่ายเดียวกันแล้ว
The count. Trying to make short work of things here.
ผมเลยอยากให้ เขามา ยืนมองหน้ากันหลังฉากก็ยังดีนะเออแต่ฮะ Abyss นี่เหมือน
Kane expected that kind of destruction to come his way.
อยู่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี นี่ไม่ได้เคยออกจอเลยมั้งนะ
Showing he can be the aggressor.
ไม่ได้เคยมีบทบาทในจอเลยฮะอยู่หลังฉากล้วนๆนะเคยมีออกจออยู่รอบนึงนะมีบทกับ เอ เจ Styles นะเออเป็น แป๊บเดียวนะ
And he gets his shoulder up before the count.
เปิดตัว เป็นนักธุรกิจ
That pin attempt might have been a tad premature.
อะไรสักอย่างนะฮะโจเซฟปาร์คเออประมาณนี้ ที่มาช่วย เอ เจ Styles ปูบทกับเจฟฮาร์ดี้ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะยุคโควิด นู้นนะฮะ
He's letting his prey stumble right into his trap.
อ๋อเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมัวแต่โม เคนจะ chokeslam แล้วเฮ้ยอย่าเพิ่ง อะไรป๋ามีทำให้ตายเหรอป๋าเดี๋ยวเดี๋ยวเคนนี่แก่กว่านะ Abyss นี่ห้าสิบเอ็ดนะส่วนเคนนี่จะหกสิบแล้วโอ้ยหัวแตก
On Abyss got dusted up right there.
เคนนี่ห้า แปดแล้วอายุนะฮะ
No respect being shown whatsoever.
มาแมตช์ในฝัน อยากให้เขามามองหน้ากันสักครั้งนะ
Boom.
ลงมาป๋าลงมาอ่ะเคนลงก็ได้มา จับมานี่ดิโอ้ยเคนบอกอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
Keeps him away. He's heading back into the ring.
มานี่เออเคนเอาเข้าก็ได้เอาเข้าก็ได้มา เคนสูงกว่านะเจ็ดฟุตส่วน Abyss นี่หกฟุต
Uh-oh.
แต่ Abyss นี่จะ ตัวใหญ่กว่านะฮะ
No muss, no fuss on that delivery.
ใครที่ไม่ รู้จักไปย้อนดูกันได้นะ อืม
Someone clearly doesn't want this match to go on much longer than it has to.
เหมือนเขาจะ เพิ่งจะลง รวมแมตช์ของ Abyss นะเออ เดี๋ยวเอาโต๊ะก่อนเออเราสายไฟกันทั้งคู่
Not see the table being
สายไฟนี่ไม่สายไฟฟ้านะหมายถึงสายสายไฟสาย เพลิงเออฮะ
He gets back into the ring.
ชอบเล่นไฟกันทั้งคู่มา ขอกลางโต๊ะก่อนเออมาเดี๋ยวเรามีท่าไม้ตายก่อน
Plan here, guys.
ค่อยใส่ค่อยจุดโต๊ะอืม
Maybe it's a yard sale.
มาป๋าอุ้ยเคนบอกอะไรจับขา
Gets
โดน clothesline ฮะโดยเคน
clothesline takes him down.
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเฮ้ยป๋าอย่าเพิ่งสิผมนี่เพิ่งเข้ามาในเกมปีแรกก็ป๋าอย่าให้ผมแพ้นะ โอ้ยเดี๋ยว โดนอัดเดี๋ยว โอ้เจอจับขาเคนบอกขาอย่าเอาไว้ขาโอ้ย
Clearly had a strategy going on there with the attention on the leg.
เป็นอีกหนึ่งคนที่ผมชื่น ชอบมากครับสำหรับ Abyss มาหรือหรือ อีก
Saw it coming.
อีกอันหนึ่งก็โจเซฟปาร์คนะเออเป็น
Placing trampling.
เป็นอีกกิมมิคที่ถอดหน้ากากนะเออจะเป็นอีกหนึ่งตัวตน โจ๊กก็ให้มานี่มา พูดมากนะมา ขอยืมท่าหน่อยโชกสแลมเออ
Thunderous.
เคนก็ไอ้กิมมิค กิมมิคใส่สูทก็นั่นแหละฮะไอ้เขาผลิตเคนมาเนี่ยมีท่าไม้ตายแล้ว
Kidding me? This is
จุดไฟหน่อย โอ้ยอะไรเอ้ย ได้ครับผมนี่ฮะ
Wicked punch to the stomach.
เรามาสายเพลิงกันอยู่แล้วป๋ามา โอ้ยเคนเคนไม่ยอมมาเคน
Caught an elbow, but go for that.
ไม่ยอมไฟจะมาโดนเองได้ยังไงถีบหน้าสะบัดเลย จับกดเฉยเลย อย่าพึ่ง
He forces a break before the count of two.
ยัง ยังอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นป๋า
He's not letting fatigue set in or get the better of him.
ใจเย็น ป๋า โอ้ย โดนจับเวียง โอ้ยเอาหน้าทิ่มไฟโอ้โห กระทืบโอ้ยโอ้ยโอ้ย
Shoulders down, going for the
โดนจับกดเดี๋ยวอย่าพึ่ง เนอะ
denying a two count there.
ยัง ยังยัง
He couldn't make much of that pin attempt.
ยังยังยัง มา จับ Abyss ยกขึ้นมาอีกมา เคนบอกไปไปจุ่มไฟอีกสักหนึ่งรอบโอ้ยโดนไฟคอกหน้าเฮ้ยไม่โดน มาตีบเอาไม่โดนอีก
The devil's favorite demon with the
เจอเคนจับนี่ sidewalk walk walk slam โอ้ยฮะ
devil's favorite sidewalk slam. Well,
ตอน Abyss เปิดตัวแรกๆนี่จะมีผู้ จัดการแบบ
He might just have it.
ชื่อว่าเจมิเชลนะเออเหมือนจะเป็นบทเป็น
He kicks out at two.
เป็น พ่อ Abyss นะฮะเช่นเดียวกับ
Dangerously close to ending it all there.
พอลแบ เลอร์นะที่บทเป็นพ่อของเคนนะเออมา คล้ายๆกัน แต่ Abyss นี่เขาจะมีแนวปล้ำของตัวเองนะโจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Oh, this ends right here.
มัวแต่โมอย่า พึ่งเจอเคนจับยกโชกซัดแลมกับโต๊ะที่ตัวเองจุดไว้โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยจับกดแล้ว
Not be what that table was meant for.
หนึ่ง เฮ้ย สอง ยังไม่สามโอ้ยมากลางโต๊ะ
Sure, this thing was wrapped up.
มาโดนซะเองได้ไงป๋าแป๊บหนึ่งป๋า
Stay in your seat.
ป๋าเล่นผม หนักเลยแป๊บหนึ่งนะป๋า
Got a ways to go yet.
เอาเคนไปเอาอาวุธอีก
And the look on Kane remains stoic and menacing.
ครับ แมตช์ Extreme Rules ฮะ
He dug a grave for his opponent tonight, and he just came close to burying him in it.
หรือ Monster Ball ก็ได้เอ้ยเฟี้ยงเอ้ยอะไร หยิบอะไรมาอะไรอ๋อแอปเปิลโอ้
Puts an end to that. Thank goodness.
แอปเปิลฮะ
That attack looks to have stifled Kane.
อาวุธ ช่างร้ายกาจ
Yeah,
แอปเปิล มานี่ฮะป๋า
matches eventually take their toll on everyone.
เหวียงเคน เด้งเชือกจับ belly to belly overhead suplex เออได้ลูกหนักครับนี่มา ได้ลูกหนักได้ลูกหนักมา จับเคนมานี่เคนอะไรนักหนาล่ะฮะตบบ้องหูสักหนึ่งที
A clash of titans, and these superstars did their homework.
headbutt อีก หน้ากากชนหน้ากากมานี่มา จับเคนเหวียงเด้งเชือกจับนี่ belly to belly overhead suplex สักหนึ่งรอบมา เดี๋ยวขอเอาอาวุธอีกเดี๋ยวเดี๋ยวอาวุธเก้าอี้ดีกว่าเออของ basic นะ อันได้แก่เก้าอี้เหล็กเอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนมาขึ้นมาป๋า ขึ้นมาโชว์ความหึดอึดถึกทนให้เด็กรุ่นใหม่มัน รู้จักซะหน่อยโอ้ย
Clothesline to the
โดนทุบหลังอีก นี่ก็เป็น เคนยุคที่ถึกที่สุด
No count out as he takes things out of the ring.
นะสำหรับยุค นี้นะ เอาเคนป๋าจะไปเอาอะไรฮะ เคนเดินวนรอบเวทีตั้งหนึ่งรอบและคว้าอาวุธ
The ring.
อันได้แก่อะไรอะเอาอีกแกเอาอีกแกกระทุงอาวุธผมมาทำไมนี่ไม้สี่คูณสองตอกด้วยตะปู
And more punishment is incoming.
อาวุธคู่กาย ตีเออมาด้วยหัวแตกเหมือนกัน Abyss นี่แตกแล้วนะฮะ
Mind.
แต่ใส่หน้ากากเนี่ยมันไม่น่าจะเข้าเห็นเลือดอุ๊ยโดนสไลด์อีกฮะสไลด์เก้าอี้
Both superstars countering one move after another.
อะไร ศอกได้ครับผมมา จับใส่นี่ดีกว่าท่า signature อีกหนึ่งท่าฮะกระแทกไป Shock Treatment ใช่ไหมเออท่านำร่อง มา
Kane needs to get his wits about him fast.
ใส่ท่าไม้ตายหน่อยมา
Here we go up.
จับเป็น นี่ back hold slam นี่ back hold slam แล้วกดเร็ว
We've seen that win matches for Abyss.
หนึ่ง
There's two.
สองยางท่าไม้ตายนะเออ back hold slam นะ
Undeterred, the big red monster rises again.
ที่ คูมะเอามาใช้เนี่ยเอามาจากคนนี้แหละหรือหรือ side slam ท่าไม้ตาย back hold slam อุ้ยไม่โดนตีเออตีไม่โดนเว้ยของของจริงนี่เลือดสาดแล้วถ้าตีอย่างนี้นะเสริมแรง body smash ไปอีกหนึ่งดอกเออเอาให้นิ่มฮะ
Seesaw battle at times.
เอาให้นิ่มเอ้ยลุกขึ้นมา
Body seems to be the focus of the attack.
ลุกขึ้นมา เร็ว เตะมา
Machine is now under
ไปท่าดวลหมัด
Each shot landing with a little bit more venom.
โอ้ย สับก็ให้มา เจอชกโดยเคน Abyss ก็ไม่น้อยหน้าแต่โดนโชกไปอีกโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืมอืมอืมมา
Each other like heavy
ก็มอนเคนบอกมามาอีกโอ้ยโดนชก
Universe appreciating these athletes going all
เจอ สับ สับก็ให้มา
fighters.
แลกหมัดกันด้วยสอง monster ยักษ์สอง monster ยักษ์
This is a war of attrition with neither
สองปีศาจจากปอยเปตโอ้ยเสียบกระเดือกครับแพ้
Headed out to ringside now. What does he have planned?
โอ้ย เดี๋ยวก่อน โอ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้ยเหนื่อย
With all this in mind, take it from me.
ป๋าเอาป๋าเอาเก้าอี้โต๊ะมาอีกแล้วฮะเมื่อกี้ผมโดนไปรอบนึงแล้วป๋า
Nothing good ever comes from rearranging Sliding back into the ring.
จะเอาอีกเหรอจะเอาอีกเหรอจะเอาอีกเหรอมาจัดให้ถ้าอยากได้มาเมื่อกี้ผมโดนไปแล้วเดี๋ยวนี้ป๋าโดนมั่งแล้วกันนะคนละทีมาคนละที
Something planned with this table, guys.
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บ นึง คนละทีคนละทีมาป๋ามานี่ไปนู้นไปนู้นไปใกล้ๆตรงนู้นไปใกล้ตรงนู้นไปมุมนู้น
Kane placed in the corner.
เออไปมุมนู้นแป๊บนึงแป๊บนึงนะ
Getting out of control.
ขอจุด
You gotta be kidding me.
ไฟก่อนมาป๋าโชว์ท่าโหดหน่อย
Oh, and it's
เคนบอกไม่ยอมโอ้เคนแก้โจ๊กก็ให้เฮ้ยระวังระวังเฮ้ยไม่เอาไม่เอาผมโดนไปแล้วรอบนึงเมื่อกี้ไง chokeslam กับโต๊ะขอผมมั่งไงคนละทีมาโจ๊กให้เออคนละทีมาจับ chokeslam นี้จากเชือกมามาตอกฝาโลงได้ทำให้ตายจับอุ้ยโอ้โหเคนได้โจ๊กให้เฮ้ยระวังเฮ้ยอะไรโอ้ยโอ้ยเคนปล่อยไฟมาอีกโอ้ยหือโอ้ยเคนปล่อยไฟโอ้โห Abyss นะฮะโดนไฟคอกหน้าโอ้ย
These fans are putting out right now.
โอ้ ย โดนไฟคอกหน้าเอาแล้วครับ chokeslam โอ้ยเฮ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 ้ยแก้แก้
Right back.
เอายัง เอายังไม่ใส่เฮ้ยโจ๊กเอาให้คนที่ของแท้เฮ้ยแก้แก้แก้เฮ้ยเออแก้มามามาเร็วเร็วเร็วจังหวะนี้แหละมาจับโยกขึ้นใส่ท่า ช่องทิสเมนต์นำร่องไปก่อนเออเร็วเร็วป๋าเร็ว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 เดี๋ยวป๋าฟื้นมาตอกฝาโลอีกท่าหนึ่ง จับบิดกับแบ็คโฮสแลมตอกฝาโลงแน่นอน
Kane
หนึ่ง สอง สามโอเค โอ้โหต้องใช้ท่าสู่ถึงสองท่าฮะ กว่าจะหยุดป๋าเคนได้เออฟาดโต๊ะไฟ ใส่ท่าอีกสองกว่าจะหยุดได้โอ้ยเกือบโดน chokeslam กับโต๊ะสองรอบอันนี้ฮะ อ่าผู้ชนะได้แก่ The Monster Abyss นี ่เออมาฮะเออฮะ
Tonight, but you can bet he's already drawing up a sadistic plan for revenge.
เออ เพิ่งเป็นดี แอล ซี มาใหม่นะเออป๋าแกมาเล่นซะหน่อยนะแล้วก็ชนะด้วยเออถือว่าเปิดตัวสวยงามนะ นี่นะอ่า นี่ก็จัด ดี แอล ซี มาให้เพื่อนๆได้ชมกันเลยนะเออ ก็อย่าลืมมาฝากอุดหนุนกันด้วยนะพวงกุญแจ Demon Man นะครับผมชิ้นละหนึ่งร้อยสามสิบบาทรวมส่งด้วยใครอยากซื้อก็ ทักแฟนเพจกันได้นะฮะยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมจนจบนะมีข้อมูลผิดพลาดประการใดยังไงขออภัยด้วยเนอะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะฮะพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ พวงกุญแจ Demon Man สุดเท่ชิ้นละหนึ่งร้อยสามสิบบาทรวมส่งสนใจสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจเลยครับ